Google YouTube Facebook ประกาศคว่ำบาตรรัสเซีย ตัดช่องทางสร้างรายได้ หลังจากรัฐบาลยูเครนมีการร้องขอไปยังผู้ให้บริการแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียยักษ์ใหญ่ทั้ง สาม ได้แก่ Google YouTube และ Facebook ให้ระงับการสื่อสารข้อมูลต่างๆจากรัสเซีย ล่าสุดทั้ง สาม บริษัทได้รับเรื่องดังกล่าว และมีการประกาศคว่ำบาตรตัดช่องทางสร้างรายได้จากคอนเทนต์ของรัสเซีย Alphabet Incorporated บริษัทแม่ของ Google สั่งห้ามคนในพื้นที่ยูเครนดาวน์โหลดแอป อาร์ ที บนมือถือซึ่งเป็นสื่อของรัสเซียตามคำร้องขอจากรัฐบาลยูเครน รวมถึงช่องทางอื่นๆ ที่จะนำมาซึ่งการสร้างรายได้ให้กับรัสเซีย ซึ่งการกระทำในลักษณะนี้คล้ายกับ Facebook ที่ออกมาประกาศคำสั่งแบนสื่อรัสเซียทาง Twitter โดยนาธาเนียล เกรเชอร์ หัวหน้าฝ่ายนโยบายความปลอดภัยของ Facebook ระบุว่า Facebook กำลังระงับการโฆษณารวมถึงการหารายได้จากคอนเทนต์ต่างๆ ของสื่อทางการรัสเซียบนแพลตฟอร์มของบริษัททั่วโลก พร้อมจะประกาศรายชื่อสื่อที่โดนแบน โดยจะมีผลตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงช่วงสุดสัปดาห์ เช่นเดียวกับ YouTube ได้ออกมาประกาศว่าจะหยุดความสามารถของช่องรัสเซียจำนวนหนึ่ง ในการสร้างรายได้จากเนื้อหาบนแพลตฟอร์ม รวมถึงสำนักข่าวรายย่อยของรัสเซียอย่าง อาร์ ที หรือ Russia Today ที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลรัสเซียโดยระบุในถ้อยแถลงว่าจะจำกัดอย่างมากสำหรับช่องเหล่านั้น